สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้เราจะมาล้าง เครื่องดูดควัน อันนี้คือเครื่องดูดควัน ที่เราใช้งานมาแล้วหนึ่งปี เพราะว่าเราจะล้างทุกๆหนึ่งปี เนื่องจากเราทำกับข้าวไม่ค่อยบ่อย แต่ถ้าใครทำกับข้าวบ่อยบ่อยมากก็ต้องล้างบ่อยขึ้น อันนี้คือต้องรื้อมอเตอร์ออกมา เพราะว่าเราล้างกรองปีละครั้ง แต่ถ้าเราจะ ไม่ให้ ใบพัดหรือมอเตอร์สกปรกเราจะต้องล้างกรองให้บ่อยขึ้น เพราะว่าอันนี้หนึ่งปีน้ำมันก็จะ หลุดออกจากกรองแล้วก็มาติดอยู่ที่ใบพัดเต็มเลย มอเตอร์ก็มีเต็มเลย แล้วก็รอบๆเครื่องก็ มีน้ำมันเต็มเลย เราจะต้องทำการล้าง ซึ่งมันล้างยากอยู่พอสมควร เพราะว่าต้องรื้อมอเตอร์ออกมา อันนี้เราถอดใบพัดออกมาแล้วเห็นไหมสกปรกข้างในสกปรกมาก นี่หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ก็สกปรกอยู่ มีน้ำมันเข้าไปเกาะอยู่เต็มทั้งใบพัดทั้งมอเตอร์ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเช็ดออกให้หมด อันนี้จะเป็นแผ่นกรอง น้ำมันของมันข้างหน้า เพราะนี้เป็นแบบสองช่อง เราจะต้องแช่น้ำร้อนๆ แล้วก็ พอแช่เสร็จแล้วแช่ให้ให้นานๆนาน เท่าที่ทำได้ แล้วก็จากนั้นเราจะต้องใช้ High Pressure ฉีด ไม่งั้นมันไม่ออก เพราะน้ำมันที่มันเกาะอยู่ที่กรองตัวนี้ อันนี้คือใบพัดเห็นไหมสะอาดแล้ว เราล้างสะอาดเกลี้ยงเลย สะอาดเรียบร้อยทั้งหมด นี่ตัวเครื่องตัวมอเตอร์ล้างหมดเรียบร้อยสะอาด อันนี้คือกรอง ที่ล้างแล้วสะอาดเรียบร้อย ก็ทดลองเครื่องใช้ได้ ตามปกติ เพราะฉะนั้น กรองจะต้องล้าง อย่างน้อยปีละครั้ง แต่ถ้าเราทำกับข้าวบ่อยๆ ก็ต้องล้างบ่อยขึ้น ไม่งั้นมอเตอร์ก็จะสกปรกเหมือนของเราที่เห็นอยู่ แล้วมันล้างค่อนข้างจะยาก เราจะต้องรื้อมอเตอร์ออกมา ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก สี่สิบห้า บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ